สวัสดีครับสำหรับใครที่เปิดได้สไปค์มานะครับ ก็อย่าเพิ่งเอาไปอร่อยนะครับ ผมมองว่ามันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องปั้นตัวเฮเฟเนียกับลาเนียนะครับ เราปั้นมาแค่สไปค์ตัวเดียวนี่นะครับ ผมจะให้ดูเลยว่าที่ผมปั้นสไปค์มาเนี่ยผมไม่ต้องปั้นลาเนียกับเฮเฟเนียเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ยังเป็น 4 ดาวอยู่เลยนะครับ ลาเนียตรงนี้เอฟเฟเนียตัวนี้นะครับ4ดาว สไปค์มันมีข้อดียังไงในการมาลงด่าน dungeon ไฟนะครับ ข้อดีมันคือมันแช่แข็งทั้ง2 skill เลยนะ skill ล่างเนี่ยสามารถแช่แข็งได้ 100% เลยนะครับ skill บนแช่แข็งได้อยู่ที่ 40%อันนี้ติดก็ดีไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับ 40% เนี่ยก็ส่วนใหญ่ถ้าลงเราจามสัก3ที4ทีมันก็ติดครั้ง2ครั้งอะไรเงี้ยครับแต่ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ติดเนี่ยเราก็เน้น spam skill 1ไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายนะครับเอาละครับเรามาดูของสวมใส่กันนะครับ อย่างแรกก็ดูที่สไปค์นะครับ ผมไม่ได้เจาะช่องนะครับ ผมใส่ HP เปอร์เซ็นต์อาวุธนะครับ แล้วก็ เสื้อก็เป็น HP เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน มีออฟ HP มานิดหน่อยนะครับออฟรองนะครับ ส่วนเซตเนี่ยผมไม่มีเซตอื่นนะ ผมฟาร์มวัวมาผมก็ใช้เซตบล็อกไปนะครับทำไมต้องใส่ HP เพราะว่า passive ของสไปค์นะครับ ถ้าเกิดเรามี HP สูงเราจะได้ค่าโจมตีที่สูงขึ้นด้วย แล้วน้ำแข็งที่ติดที่ตัวบอสเนี่ย เวลามันติดน้ำแข็งมันจะลด 40% ของ HP บอสนะครับ แต่ว่าจะไม่เกิน 300% ของพลังโจมตีเราเห็นไหม ดังนั้นเราต้องใส่ HP เพื่อเพิ่ม damage ให้สไปค์ด้วยนะครับ ส่วน 2 ตัวนี้ลีน่ากับเลเชลนะครับ ผมเจาะ 4 ช่องไปแล้วเอาไว้ผ่านดันวัวแล้วก็ผ่านด่านนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยืนสำคัญเลยนะ เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดว่า skill บนสไปค์มันไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวในตัวอย่างผมจะมีให้ดูนะครับว่าถ้า skill บนสไปค์ไม่ติดเลยเนี่ยบอสมันจะยังเหลือเลือดอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ให้ 2 ตัวนี้ยืนทำ damage ไปเพื่อที่จะ ผ่านได้นั่นเองนะครับ ลีน่าก็เป็นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนยูอิขาดไม่ได้นะครับ การเผาไหม้ถ้าเกิดไม่มียูอินี่เราจะโดนบอสเผาไหม้ตายเร็วมากนะครับ ส่วนของก็ธรรมดาไม่ได้เจาะช่องครับ status ก็ประมาณนี้เลย ใช้เป็น HP นะครับ กับอัตราบล็อกครับผม โอเค แล้วก็ E1 ก็เหมือนกันไม่ได้เจาะช่องนะครับ เป็นเซต Defense option หลักก็เป็นป้องกันทั้งคู่นะครับ ประมาณนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าที่ผมตั้ง skill ไว้เนี่ย เราจะเล่นยังไงนะครับสำหรับการเซตลำดับ skill นะครับ ผมจะเน้น spam skill 1ของสไปนะครับ หรือว่า skill ล่างของสไปนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การติดแช่แข็ง 100%นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็น skill แรกเลย ถ้า cooldown เสร็จเมื่อไหร่ก็ใช้เลยนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ heal ลีน่านะครับ เพื่อให้สไปได้ spam skill 1ให้ได้นานที่สุด ดังนั้นเราก็ต้องใช้ heal เป็นลำดับ 2 นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำ damage เพิ่มเติมคือ skill บนสไปนะครับเป็นลำดับ 3 อันนี้ถ้าติดก็จะดี แต่ถ้าไม่ติดก็ยังผ่านได้นะครับ ถ้าติดก็จะผ่านได้เร็วขึ้น ต่อไป skill ที่เหลือเนี่ยก็ใช้ skill อะไรก็ได้ที่ทำให้ทีมเรายืนได้นานที่สุดนะ ผมก็เลยใช้เป็นหักดาบราเชลเพื่อลด damage บอสนะครับ แล้วก็ยกโล่อีวาน ต่อไปก็ heal ยูอีนะครับ หลักๆก็คือให้สไปเนี่ย spam skill 1ไปเรื่อยๆ มีแค่นั้นเองครับผม เอาละครับนี่ก็เป็นตัวอย่างการลงดันแบบ auto นะครับ มาถึงก็ให้สไปเปิด skill ล่างไปก่อนนะครับ อันนี้แช่แข็ง 100% ไม่เป็นไร บอสก็ผ่านไปนะครับ skill ต่อไปคือลีน่า เราก็ heal เพื่อที่จะทำให้ทีมเรายืนได้นานๆนะครับทำให้สไป spam skill 1ได้นานๆโอเค ต่อไป skill บนสไปนะครับ skill ที่3 skill นี้มีโอกาสติดแค่ 40% นะครับ ในคลิปนี้มันจะไม่ติดเลย3รอบแต่ผมก็จะให้ดูว่ามันก็ผ่านได้อยู่นะครับแต่ว่า ก็สุ่มเสี่ยงนิดนึงนะครับ ใช้ skill บนไปละไม่ติดนะครับ ต่อไปเนี่ยผมเอาลาเชลมาหักดาบบอสด้วยนะ ก็คือทำให้บอสมันโจมตีได้เบาลงนะครับผม skill นี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้เยวานยกโล่นะครับ เยวานผม C6 แล้วนะยกโล่แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์บล็อกได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกตัวยังเลือดเต็มอยู่บอสยังไม่ได้คลุ้มคลั่งอะไรนะครับสไปสับ skill ล่างครั้งที่2ไปแล้วนะครับ บอสก็เลือดลดประมาณครึ่งหลอดละ ต่อไปก็ยูอิ heal ครับเลือดยังเต็มอยู่นะ แต่ก็ไม่มี skill อะไรใช้แล้วครับก็ heal ไปก่อน skill บนสไป cooldown มาแล้วครับ สับลงไป เปี้ยง ไม่ติดนะครับอันนี้คือสับ2ครั้งไม่ติดเลย2ครั้งนะ เท่ากับว่า 40% นี่ ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งหน่อยนะมีสิทธิ์เป็นไปได้อยู่2ครั้งไม่ติดนะครับ ลีน่า cooldown heal เสร็จพอดีก็ heal ไปนะครับ บอสเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วก็เริ่มมีคลุ้มคลั่งนิดนึงละ อีก5วิ ลาเชลก็หักดาบบอสครับช่วยได้เยอะอยู่นะการหักดาบของลาเชลเนี่ยทำให้บอสมันตีเบาลงนะครับ skill ล่างสไปมาละ สับครั้งที่3เปี้ยง เนี่ยสับไปประมาณ3ครั้งบอสเลือดมันจะลดไป เกือบ 90% แล้วนะครับ พอมันตรงเนี้ยถ้าเราทำให้สไปเราถึกอีกนิดนึงเพื่อสับ skill ล่างครั้งที่4ได้อะ มันก็จะตายชัวร์เลยโดยที่ skill บนไม่ต้องติดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยสไปมันตายก่อนที่จะสับ skill ล่างอีกทีหนึ่ง โดยที่ skill บนเนี่ยสับ3ครั้งไม่ติดเลย รอบนี้นะครับสับ3ครั้งไม่ติดเลย แต่ก็ยังผ่านได้ครับ ยังผ่านได้แบบฉิวเฉียดหน่อยก็ต้องปั้นตัวลาเชลกับลีน่าเนี่ยมาช่วย ทำให้มันผ่าน นะครับ หรือว่าใครที่รู้สึกว่าสไปซ์ลงมาตัวเดียวมัน อาจจะ ใช้ของแน่นไปหน่อยอะไรเงี้ยก็เอาพวกเฮฟเวนเนียมาแทนลาเชลก็ได้นะครับ มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดน้ำแข็งมากขึ้น มันก็จะผ่านมากชัวร์ขึ้นนั่นเองนะครับ แต่อันนี้เราเน้นข้อดีของสไปซ์ที่เราไม่ต้องปั้นอีก2ตัวไงเราจะได้ใช้ทรัพยากรน้อยลงนะครับ ในการที่จะปั้นตัวละครขึ้นมานี่ อ่ะสไปค์เราตายไปละ โดยที่บอสเลือดเหลือกับกระติดนึง
แห่งการรักษา
ตอนนี้ก็มันติดเผาไหม้พอดีครับ ดังนั้นลาเชล ก็ยืนไปเรื่อยๆ แล้วรอให้มันติดเผาไหม้ตายไปเอง ก็ผ่านอย่างฉิวเฉียดครับรอบนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่มีสไปค์แล้วก็ยังไม่ได้ปั้นลาเนียเฮฟเวนเนียก็สามารถปั้นสไปค์ตัวเดียวมาแทน 2 ตัวได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ